เมื่อคราวที่แล้วพระอาจารย์พาเราไปเที่ยวสวรรค์6ชั้นมาแล้ว
เจริญพร
คราวนี้จะพาไปไหนต่อครับ
<laughs> พาไป เปรียบเทียบระหว่างสวรรค์ดินแดนที่มีแต่ความสุขกับพาไปชมอบายภูมิ ซึ่งอบายภูมิสี่ อปายะนะวันนี้ก็จะนำญาติโยมไปรู้จักกับคำว่าอบาย อบายนี้ก็มาจากสองคำศัพท์ก็คืออปะบวกอายะ นะอปะแปลว่าปราศจากหรือไม่มีอายะแปลว่าความสุข ดินแดนที่ปราศจากความสุข หรือดินแดนที่มีความสุขน้อยที่สุดนะมีแต่ความทุกข์มากๆดินแดนนั้นก็เรียกว่าอบายภูมิ ซึ่งอบายภูมินี้นะเราเคยได้ยิน ก็คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน นะเพราะฉะนั้นนรกเนี่ยเรามองไม่เห็นเปรตบางครั้งบางคราวเราอาจจะเห็นถ้าเขาแสดงกายหยาบให้เราดู อสุรกายก็เช่นเดียวกันส่วนภูมิสัตว์เดรัจฉานนั้นนะอยู่ติดกับมนุษย์นะก็คืออยู่บนผืนแผ่นดินกับมนุษย์ก็มีอยู่ใต้น้ำก็มีอยู่ใต้ดินก็มีอันนั้นก็ภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้น ในอบายภูมิสี่จะเป็นนรกหรือเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตามเป็นภพภูมิที่ปราศจากความสุขหรือเป็นภพภูมิที่มีความสุขน้อยมาก เพราะฉะนั้นจะน้อยขนาดไหนและผลกรรมใดทำให้ไปเกิดในภพภูมินี้นะก็ลองติดตามดู สิ่งแรกเลยก็คือเราทราบแล้วว่าอบายภูมิภพภูมิที่นะทุกคนไม่ปรารถนาก็คืออบายภูมิสี่คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนี้ ทำก่อนที่จะไปเข้าไปดูรายละเอียดว่าแต่ละภพภูมินะมีสภาพเป็นอยู่อย่างไรก็ลองมาศึกษาเรื่องของ การกระทำว่าทำกรรมใดจึงได้ไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่นั้น ซึ่งในพระสูตรในมัชฌิมนิกายมูลปนาถนะสาเลยสูตรนะพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ในสมัยที่พระองค์ได้เสด็จจาริกไปในแคว้นโกศล นะก็มีพราหมณ์ข้าบดีชาวสาละพากันเข้าไป ทูลถามพระองค์ว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัตว์บางเหล่าในโลกนี้หลังจากสิ้นชีวิตแล้วไปเกิดในอบายภูมินะคือบางคนก็ยังสงสัยทำกรรมอะไรจึงไปเกิดในอบายภูมิซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสตอบพยากรณ์ไปว่า ดูก่อนพราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย เหล่าสัตว์ที่ประพฤติอกุศลกรรมบททั้งหลาย นะเหล่าสัตว์นั้นก็จะไปเกิดในอบายภูมิ และอะไรคือกรรมบท กรรมบทก็คือกรรมะบวกปะทะนะในที่นี้ก็คือกรรมบทที่เป็นอกุศลกรรมบท ทางที่จะทำอกุศลหรือเหตุที่จะทำอกุศลก็มีอยู่3ทาง1ทางกายเรียกว่ากายกรรม3มีการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม ทางวาจาเรียกว่าวจีกรรม4ได้แก่การพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ทางใจเรียกว่ามโนกรรมก็คือความโลภความพยาบาท อาฆาตผู้อื่นความเห็นผิดอกุศลธรรมอกุศลกรรมบททั้ง10ประการนี้เป็นเหตุชักนำให้บุคคลไปเกิดในอบายภูมิซึ่งได้แก่นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานหลังจากที่สิ้นชีวิตจากโลกมนุษย์นี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราเห็นภาพรวมแล้วก็คืออกุศลกรรมบท10ประการ เป็นเหตุนะเป็นเหตุให้ไปเกิด ในอบายภูมิเพราะฉะนั้นอกุศลกรรมบท10ประการนั้นก็เจาะเข้าไปในรายละเอียดก็คือ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในคัมภีร์อังคุตตรนิกายจตุกนิบาตเกี่ยวกับเรื่อง ของอกุศลกรรมบทนะที่ชักนำให้บุคคลไปเกิดในอบายภูมิเหมือนกับ การที่โยนสัตว์ทั้งหลายที่สร้างกรรมเหล่านี้แล้วลงไปในอบายภูมิ ซึ่งในทางกายที่เรียกว่ากายกรรม3การฆ่าสัตว์นั้นก็คือ1ตนเองเป็นผู้ฆ่าสัตว์เอง ก็คือลงมือฆ่าเอง2ชักชวนให้ผู้อื่นในการฆ่าสัตว์ตนเองไม่ได้ฆ่าแต่ว่าชักชวนให้คนอื่นฆ่า3พอใจในการฆ่าสัตว์ก็คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นตนเองก็พอใจ นะคือเห็นคนอื่นฆ่าแล้วก็ยินดีพอใจ หรือ4การสรรเสริญคุณของการฆ่าสัตว์เช่นถ้าฆ่าสัตว์แล้วจะได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ถ้าสรรเสริญอย่างนี้ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันของ กายกรรมนะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าสัตว์ ในส่วนกายกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการลักทรัพย์ก็เช่นเดียวกันก็คือถ้าประกอบในกรรม4อย่างนี้ก็คือ1ตนเองเป็นผู้ลงมือลักทรัพย์2ชักชวนให้คนอื่นลักทรัพย์3พอใจในการลักทรัพย์4กล่าวสรรเสริญการลักทรัพย์ ถ้าประกอบด้วยคุณธรรม4ประการนี้ ก็จะถูกทิ้งลงไปในนรกก็คือกรรมนั่นแหละเป็นผู้ซัดไปเป็นผู้ทิ้งสัตว์ผู้ทำกรรมนี้ให้ไปเกิดในอบายภูมิคือนรก และกายกรรมข้อต่อมาก็คือเรื่องของกายกรรมเกี่ยวกับ กาเมสุมิจฉาจาร คือ1ตนเองเป็นผู้ประพฤติผิดในกาม2ชักชวนให้คนอื่นประพฤติผิดในกาม3พอใจในการประพฤติผิดในกาม4กล่าวสรรเสริญ คุณของการประพฤติผิดในกาม ถ้าผู้ใดก็ตามมีคุณธรรม4อย่างนี้ผู้นั้นก็ถูกกรรม4อย่างนี้ซัดลงไปโยนลงไปในอบายภูมิคือนรก อันนี้ก็คือเรื่องของกายกรรม ส่วนในเรื่องของวจีกรรมก็คือตนเองเป็นผู้พูดเท็จ2ชักชวนให้คนอื่นในการพูดเท็จ3พอใจในการพูดเท็จ4กล่าวสรรเสริญคุณของการพูดเท็จถ้าผู้ใดก็ตามมี คุณสมบัติ4ประการนี้นะผู้นั้นก็จะถูก นะ ธรรมะ4อย่างนี้ซัดลงไปในอบายภูมิโยนลงไปในนรก ต่อไปในเรื่องของวจีกรรมเกี่ยวกับการพูดส่อเสียดก็คือ1ตนเองเป็นผู้พูดส่อเสียดให้คนอื่นแตกแยกกัน2ชักชวนให้คนอื่นในการพูดส่อเสียด3พอใจในการพูดส่อเสียด4กล่าวสรรเสริญคุณในการพูดส่อเสียดถ้าผู้ใดก็ตาม นะมี4อย่างนี้นะก็คือประกอบด้วย วจีกรรมที่เป็นวจีสุจริตวจีทุจริตที่เกี่ยวกับ ปิสุณวาจาคือการพูดส่อเสียดสี่อย่างนี้ กรรมสี่อย่างนี้ก็จะซัดผู้นั้นให้ลงไปในอบายภูมิคือนรก วจีกรรมอย่างอื่นอีก ในส่วนที่เป็นพรุสวาจาก็คือ1ตนเองเป็นผู้พูดคำหยาบ2ชักชวนให้คนอื่นในการพูดคำหยาบ3พอใจในการพูดคำหยาบ4กล่าวสรรเสริญในการพูดคำหยาบ ถ้าผู้ใดก็ตาม มี วจีทุจริตที่เกี่ยวกับพรุสวาจาสี่อย่างนี้ กรรมคือเจตนาในการพูดคำหยาบเป็นต้นก็จะ ซัดหรือโยนให้ผู้นั้น ลงไปในอบายภูมิมีนรกเป็นต้น กรรมสี่อย่าง ในส่วนของวจีทุจริตข้อต่อไปก็คือ1ตนเองเป็นผู้พูดเพ้อเจ้อ2ชักชวนให้คนอื่นในการพูดเพ้อเจ้อ3พอใจในการพูดเพ้อเจ้อ4กล่าวสรรเสริญคุณในการพูดเพ้อเจ้อ ผู้ใดก็ตาม มีวจีทุจริต4เกี่ยวกับการพูดเพ้อเจ้อ4อย่าง นะกรรมคือ การพูดเพ้อเจ้อเป็นต้นก็จะซัดหรือโยนผู้นั้นให้ลงในอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ต่อไปก็เป็นกรรมส่วนมโนทุจริตก็คือ 1. ตนเองเป็นผู้มากไปด้วยความโลภ 2. ชักชวนให้คนอื่น ในความโลภ 3. พอใจในความโลภ 4. กล่าวสรรเสริญคุณของความโลภ ผู้ใดก็ตามประกอบด้วย มโนทุจริต โดยลักษณะ4ประการนี้กรรมคือมโนทุจริต ก็จะทำให้ผู้นั้นไปเกิดในอบายภูมิคือนรกเหมือนกับโยนสัตว์ผู้นั้นให้ลงไปในอบายภูมินั่นเอง เพราะฉะนั้น ผู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของความโลภซึ่งเป็นมโนทุจริตนะก็ได้รับกรรม ส่วนมโนทุจริตข้ออื่นก็คือ ตนเองเป็นผู้มีจิตพยาบาท 2 ชักชวนให้ผู้อื่นในความพยาบาท 3 พอใจในความพยาบาท 4 กล่าวสรรเสริญ คุณในความพยาบาท ผู้ใดประกอบด้วยมโนทุจริตเกี่ยวกับความพยาบาท กรรม4ประการนี้ก็จะโยนผู้นั้นให้เกิดในอบายภูมิมีนรกเป็นต้น มโนทุจริตข้ออื่นอีกคือ 1 ตนเองเป็นผู้มีความเห็นผิด 2 ชักชวนให้คนอื่นมีความเห็นผิด 3 พอใจในความเห็นผิด 4 กล่าวสรรเสริญในความเห็นผิด ถ้าผู้ใดก็ตาม มีมโนทุจริต4อย่างประการนี้4อย่างนี้กรรมคือมโนทุจริตที่เกี่ยวกับความเห็นผิดก็จะโยนผู้นั้นให้ลงไปในอบายภูมิ เพราะฉะนั้น อกุศลคือ สิ่งที่ไม่ดีในทางกายที่เรียกว่ากายทุจริต ทางวาจาเรียกว่าวจีทุจริตหรือทางใจเรียกว่ามโนทุจริตหรือที่เรียกย่อๆว่าอกุศลกรรมบททั้ง10ประการนี้ ย่อมทำให้ผู้นั้นไปเกิดในอบายภูมิมีนรกเป็นต้นด้วยอำนาจของอกุศลกรรม เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าทำกรรมเหล่านี้จึงไปเกิดในอบายภูมิภพภูมิที่ปราศจากความสุข ลักษณะหรือสภาพของนรก ซึ่งเราจะลงไปดูว่านรกนั้นจริงๆแล้ว มาจากอะไรเราเรียกว่านิรยภูมิหรือนรก นิรยะนิก็คือไม่มี อายะก็คือความสุข ก็ใส่ระอาคมเป็นนิรยะก็คือภพภูมิที่ไม่มีความสุขเสียเลยเรียกว่านรกหรือนิรยภูมิ เพราะฉะนั้นภพภูมินี้ นะก็คืออบายภูมิในความหมายของอบายภูมิภพภูมิที่ปราศจากความสุขหรือมีความสุขน้อย แต่มีภพภูมิบางภูมิเช่นเปรตบางภูมิก็มีความสุขบ้างในบางโอกาส นะแต่โดยมากแล้วก็จะมีความทุกข์หรือสัตว์เดรัจฉานเช่นสุนัขเป็นต้นนะถ้าเกิดในพื้นที่ดีๆนะในเจ้านายที่ดีก็จะมีความสุขบ้างแต่โดยสภาพแล้วสภาพของสัตว์เดรัจฉานก็เต็มไปด้วยความทุกข์ เพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงนรกก็คือไม่มีเสี้ยววินาทีใดที่สัตว์นรกจะปราศจากความทุกข์ก็คือมีความทุกข์ตลอดเพราะฉะนั้นก็คือใช้คำศัพท์นะขยายเพิ่มจากอบายภูมิว่าไม่มีความสุขแล้วเนี่ยก็คือนิรยะปราศจากความสุขอย่างถาวรก็คือนิรยภูมิหรือนรก ชีวิตของสัตว์ในนรก ในนิรยภูมิหรือในนรกเป็นโลกที่มากไปด้วยความทุกข์ยิ่งกว่าโลกใดๆก็คือเหล่าสัตว์ที่อุบัติในโลกนี้มีความเป็นอยู่ที่ทุกข์ทรมานโดยวิธีต่างๆความทุกข์จะสาหัสหรือไม่ก็สุดแต่ว่ากรรม นะที่จะนำไปบังเกิดในนรกใดนะในโลกนรกนี้ก็มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลสถานที่ที่นิรยภูมิที่เรียกว่าขุมนะขุมหรือมหานรกซึ่งเป็นนรกใหญ่ก็มีอยู่8ขุม แต่ละขุมก็ยังมีนรกขุมเล็กๆเป็นบริวารชั้นใน ที่ชื่อว่าอุสทนรก ล้อมรอบอีก4ทิศทิศละ4ขุม รวมทั้งหมดก็มี นรกถึง128ขุม ที่เรารู้จักนรกใหญ่ๆก็คือนรก8ขุม นะก็คือนรกเล็กๆหรือขุมบริวารอยู่ในทิศทั้ง4รวมทั้งหมดเป็น128ขุม เพราะฉะนั้นนอกจากนั้นแล้วยังมีนรกขุมเล็กๆตั้งอยู่ล้อมรอบมหานรกซึ่งว่านรกใหญ่8ขุมนั้น เป็นบริวารชั้นนอกในทิศทั้ง4อีกทิศละ10ขุมมีชื่อเรียกว่า ยมโลกนรกนะในสถานที่นี้มีการลงโทษหนักเบาแตกต่างกันตามแห่งชั้นของนรกนั้นๆมีนรกอีกขุมหนึ่งเป็นขุมพิเศษ ซึ่งเรียกว่าโลกันตนรกนะโลกันนี้เราอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆนะโลกันโลกันนะซึ่งนรกขุมนี้เป็นขุมที่ยิ่งใหญ่อยู่คืออยู่ในระหว่างแห่งจักรวาลทั้งสาม นะช่องว่างในระหว่างแห่งจักรวาลทั้งสามนี้มีสถานที่ตั้งของโลกันตนรกมีสภาพที่มืดมนก็คือนรกที่โลกันตะในที่นี้ก็คือนรกที่อยู่ตั้งอยู่ใน พื้นที่ที่ไม่มีแสงไม่มีอากาศ นะไม่มีแสงอาทิตย์ไม่มีแสงจันทร์ส่องไปถึงนะสัตว์ที่ไปอุบัติในโลกันนรกมีสรีระใหญ่โตประกอบด้วยเล็บมือเล็บเท้ายาวเหลือประมาณนะต้องใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่ตามเชิงเขาจักรวาล ห้อยโหนเอาหัวปักลงมาข้างล่างอยู่ตลอดเวลานะเปรียบดังนกค้างคาว คั้นปีนป่าย ถูก ปีนป่ายถูกต้อนมือก็คือ มือก็คือในขณะที่ปีนป่ายไปมาเนี่ยก็คือมือและเท้าของกันและกันก็ไปชนกันต่างก็ตะครุบกันเข้าใจว่าเป็นอาหารก็คือในสภาพของนรกนี้ก็คือ เป็นสัตว์ที่อยู่ในความมืดแล้วก็มีร่างกายที่ใหญ่พอปีนป่ายขึ้นไปในที่สูงๆปีนป่ายไปปีนป่ายมาก็ไปเจอกัน ไปคำกันไปโดนกันแล้วก็คิดว่าที่ตนเองไป พบไปเจอไปสะดุดให้เนี่ยคิดว่าเป็นอาหารนะก็ เข้าใจผิดคิดในลักษณะอย่างนั้นก็คือเพราะมีแต่ความมืดนะมีแต่ความมืด นะต่างก็ตะครุบกันเข้าใจว่าเป็นอาหารเพราะความมืดต่างตกแล้วก็ตกลงไปในน้ำทะเลน้ำทะเลนั้นก็เป็นน้ำทะเลกรดนะซึ่งมีความเย็นเยือกนะ เมื่อถูกน้ำกรดกัดจนถึงแก่ความตายแล้วก็กลับฟื้นขึ้นมาตามเดิม ก็คือสัตว์นรกนั้นตายไม่ตายอย่างถาวรตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็ตายไปตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็ตายไป นะก็เฝ้าเวียนตายเวียนเกิดอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัสชั่วพุทธันดรหนึ่งนะจึงจะพ้นไปจากโลกันตนรกนี้ และคำว่าพุทธันดรหนึ่งก็คือนะช่วงกับช่วงกันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะอุบัติขึ้นหรือช่วงอายุขัยของศาสนานะศาสนาหนึ่งในช่วงที่มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติช่วงหนึ่งนะก็ใช้คำว่าพุทธันดร อันนี้คือช่วงระยะเวลาที่มีพระเจ้ามาอุบัตินะอันนั้นก็นรกนี้มีอายุยืนช่วงพุทธันดรหนึ่งจึงจะพ้นไปจากโลกันตนรกนี้ได้ ส่วนเหล่าสัตว์ที่ตกลงไปในนิรยภูมินี้ขึ้นอยู่กับบาปกรรมที่เหล่าสัตว์นั้นทำไว้เช่นตกไปในมหานรก แล้วบาปกรรมก็คือถ้าบาปกรรมยังไม่สิ้นก็ต้องตกลงไปสู่นรกขุมอื่นๆอีกด้วยความทุกข์ทรมานจนกว่าจะสิ้นกรรมทั้งนี้ก็สุดแล้วแต่จะกรรมใดที่ทำไว้มีกำลังแค่ไหน นะเพราะนั้นก็คือการทำกรรมของเรานั้นถ้าเจตนานะในการสร้างกรรมของเรารุนแรงเราก็ไปเกิดในภพภูมิ ที่ได้ทุกข์ทรมานนะซึ่งการที่ไปเกิดในภพภูมิที่ทุกข์ทรมานนั้นนะในคัมภีร์ ขุททกนิกายสุตตนิบาต ในโกกาลิกสูตรได้แสดงกรรมที่ทำให้เกิด นะทำให้ ภิกษุ นะในศาสนาก็ยังมีภิกษุที่ ตกนรกก็คือการไปเกิดในนรกนั้นบางครั้งเราคิดว่านะคนศาสนาโน้นคนศาสนานี้เท่านั้นตกนะแต่ในทางพุทธศาสนาแล้วไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรเป็นญาติโยมนะเป็นใครก็ตามที่ทำกรรมมีสิทธิ์ที่จะ ตกนรกทั้งสิ้นนะตราบใดที่ยังไม่ได้บรรลุมรรคบรรลุผลมีโสดาปัตติมรรคเป็นต้นนะแล้วก็ทำกรรมหนักนะกรรมใดกรรมหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะไปเกิดในอบายภูมิซึ่งในตัวอย่างที่จะยกมาก็คือเป็นเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าโกกาลิกาภิกษุนะภิกษุรูปนี้ก็เป็นเพื่อนของพระเทวทัตนั่นเอง ก็ไปตกในนรกก็คือ นะ ความย่อของเรื่องนี้ก็คือสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ใน พระวิหารเชตวัน โกกาลิกาภิกษุเข้าไปกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเป็นผู้มีความปรารถนาลามกตกอยู่ในอำนาจแห่งความปรารถนาลามกนะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าโกกาลิกะเธออย่ากล่าวเช่นนั้น เธอจงยังจิตให้เลื่อมใสในพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเถิด ก็คือจริงๆเนี่ยพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นพระอรหันต์ไม่มีความปรารถนาลามกใดๆทั้งสิ้น นะแล้วก็นะเป็น อัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาด้วยเพราะฉะนั้นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเนี่ยมีศีลเป็นที่รัก แต่พระโกกาลิกะซึ่งเป็นสหายของพระเทวทัตก็ยังกราบทูลซ้ำนะก็กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า นะซ้ำเป็นครั้งที่สองที่สาม นะแล้วจึงถวายบังคมพระศาสดากระทำทักษิณแล้วก็หลีกไป ก็คือเมื่อพระโกกาลิกะหลีกไปไม่นาน ได้มีต่อมประมาณเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดเกิดขึ้นทั่วร่างกาย ครั้นแล้วต่อมนั้นได้โตขึ้นประมาณเท่าเมล็ดถั่วเขียวเท่าเมล็ดถั่วดำเท่าเมล็ดพุทราเท่าผลพุทรานะเท่าผลมะขามป้อมเท่าผลมะตูมอ่อน หัวต่อมนั้นแตกแล้วก็เป็นหนองแล้วก็เลือดไหลออก ภิกษุชื่อว่าโกกาลิกะได้มรณภาพเพราะอาพาธนั้นแล้วก็ไปเกิดในปทุมนรกก็คือพอกล่าวหาพระสาวกและก็กราบทูลยืนยันว่าพระอัครสาวกสองรูปนี้เป็นคนไม่ดีเป็นคนไม่มีศีลอะไรต่างๆนะไปกราบทูลไปใส่ร้ายและกรรมอื่นๆที่เขาทำไว้ก็ส่งผลในชาติปัจจุบันทันทีก็คือทำให้ท่านนะไปเกิดในปทุมนรกเพราะมีจิตคิดอาฆาตพระอัครสาวกทั้งสอง พอ ปฐมยามล่วงไปแล้วท้าวสหัมบดีพรหมนำความมากราบทูลพระองค์ให้ทรงทราบ นะพระบรมศาสดาก็เลยตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าการติเตียนพระอริยเจ้าชื่อว่าสะสมโทษด้วยปาก บุคคลตั้งใจ และวาจาอันลามกกล่าวโทษติเตียนสัตบุรุษย่อมเข้าถึงนรกหมกไหมอยู่ในนรกยาวนาน นับโดยประมาณไม่ได้นะด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัส แล้วก็นายนิรยบาลนะ ทรมานสัตว์นรกนั้นโดยการให้นอนเหนือแผ่นดิน อันร้อนจัด นะบนหลาวเหล็กอันคมกริบแข็งร้อนตรึงตะปูเหล็กแดงที่มือทั้งสองข้างตรงกลางหน้าอกและที่เท้าทั้งสองข้างหรือจับสัตว์นั้นเทียมรถ วิ่งกลับไปกลับมาบนแผ่นดินที่มีไฟลุกโชนโชติช่วง นะหรือให้สัตว์นั้นปีนขึ้นลงบนภูเขาถ่านเพลิงมีประการต่างๆนายนิริยบาลจะกรอกน้ำทองแดงร้อนลงในปากแล้วโยนนะโยนลงไปในหม้อทองแดงที่มีไฟลุกโพลงสัตว์นั้นจะเดือดพล่านลอยขึ้นข้างบนลอยลงข้างล่างผุดขึ้นจมลงเสวยทุกข์ทรมาน หมกไหม้อยู่ในหม้อทองแดงและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ก็คือถึงจะทรมานขนาดไหนก็ตามกรรมนั้นก็ยังส่งผลยังไม่ทำให้สัตว์นรกนั้นตายคือทำให้ได้เพียงทรมานอันแสนสาหัสนะนั่นก็คือ นรกที่สัตว์นั้นไปเกิดแล้วก็ได้รับทุกข์ทรมานต่างๆหรือในอเวจีมหานรกนั้น ก็จะมีสัตว์เบียดเบียนยัดเยียดนะเบียดเสียดยัดเยียดกันนะเหมือนกับแป้งที่ใส่ไว้ในทนามก็หมายความว่า ในนรกที่ชื่อว่าอเวจีมหานรกก็คือมีสัตว์นรกเนี่ยมากซะจน ต้องแออัด ยัดเยียดกัน นะคือในนรกนี้เรียกว่าเต็มนะเต็มไปด้วยนะคนที่ทำบาปทำอกุศล เพราะฉะนั้นในเรื่องของภพภูมิที่เป็นนรกนั้นนะมีนรกมากมายหลายชนิดแต่นรกที่เป็นขุมใหญ่ๆนะก็ มีทั้งหมด8ขุมแล้วก็มีขุมที่บริวารรวมทั้งหมดก็125นรกด้วยกัน25ขุม เพราะฉะนั้นในนรกใหญ่ๆนะที่เราจะรู้จักนะก็คือเมื่อกี้นี้ยกมาให้ดูตัวอย่างก็เรียกว่าโลกันตนรก นอกจากโลกันตนรกแล้วนี่ยังมีนรกขุมใหญ่ๆที่เป็นมหานรกก็คือ1สัญชีวนรก2กาลสุตตนรก3สังฆาตนรก4โรลุวนรก5มหาโรลุวนรก6ตาปนนรก7ปตาปนนรก8อเวจีมหานรก ซึ่งมหานรก8ใหญ่อันมหานรกขุมใหญ่ทั้ง8ขุมนี้นะก็สัตว์ทั้งหลายที่ทำบาปทำอกุศลกรรมไปเกิดนั้นเกิดด้วยอำนาจของแรงกรรม ที่ทำต่างกันไป เพราะฉะนั้นมหานรก8ขุมนะขุมใหญ่ๆทั้ง8ขุมนี้ก็ วันนี้จะขอยกตัวอย่างสักหนึ่งขุมก็คือสัญชีวนรก ซึ่งสัญชีวนรกในนรกขุมนี้ ในมหานรกขุมใหญ่8ขุมขุมแรกที่เรียกว่าสัญชีวนรกสัง กับชีวะ คำว่าสังชีวะก็หมายความว่าสัตว์นรกที่อยู่ในนรกขุมนี้ จะเสียชีวิตอยู่เป็นนิจแล้วก็ฟื้นขึ้นมาก็คือถูกทรมานนะด้วยเหล็กแดงๆนะจนสิ้นชีวิตแล้วก็ ฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็ ถูกทรมานนะด้วยการทุบด้วยค้อนเหล็กนะด้วยการนะเอา เลื่อย มา ตัดคอตัดแขนตัดขาทรมานสารพัดต่างๆจนสัตว์นรกนั้นตายไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่อีกเรียกว่าตายแล้วก็ฟื้นตายแล้วก็ฟื้นแล้วตายแล้วก็ฟื้นเพราะฉะนั้นนรกขุมนี้ก็คือสัญชีวะเนี่ยก็คือมีชีวิตอยู่บ่อยๆชีวิตอยู่บ่อยๆคือตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นแล้วก็ตายใหม่นะเรียกว่าถูกทรมานจนแสนสาหัสแล้วก็ถึงกับความตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็นะถูกทรมานใหม่เพราะฉะนั้นนรกนี้จึงเรียกว่าสัญชีวะนรกก็คือสังและชีวะ นะก็คือฟื้นคืนชีพบ่อยๆแล้วก็นะตายไปบ่อยๆนั่นเองเพราะฉะนั้นนรกนี้ก็เป็นนรกที่มีการทรมานหลายรูปแบบนะเพราะฉะนั้นเมื่อ ถูกทรมานหลายรูปแบบแล้วก็ได้รับความทรมานเรียกว่าเป็นมหานรกขุมใหญ่ใน8ขุมเป็นขุมที่ ใกล้กับมนุษย์ที่สุด ก็คือเป็น นรกที่ ตื้นที่สุดนะเรียกว่าใกล้มนุษย์ที่สุดนั่นเองลึกลงไปตามลำดับก็คือกาลสุตตะสังฆาตะโลลวะมหาโลวะตาปนะมหาตาปนะและก็ที่ลึกที่สุดก็คืออเวจีมหานรกเพราะฉะนั้นเรื่องของนรกขุมใหญ่ๆขุมแรกก็คือสัญชีวนรกนะถ้าทำบาปทำอกุศลกรรมต่างๆแล้ว ก็ไปเกิดในนรกขุมนี้ก็ได้รับทรมานนะหลากหลายวิธีด้วยกัน